วันนี้จะพามาทำยำรวมนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ อันนี้เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะที่เราอยากกิน แล้ววัตถุดิบเราเตรียมไว้พร้อม สำหรับนุ้ยใส่ นุ้ยจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างเท่าๆกันนะคะ อันนี้ค่ะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้ อันนี้น้ำปลาค่ะ ต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ซื้อสำเร็จเอาก็ได้นะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเราใส่เท่ากันนะคะ ถ้าเราใส่สองช้อนก็สองช้อนทั้งหมด อันนี้น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเปรี้ยวหวานตามใจชอบเราเลยนะคะ แล้วเราคนให้เข้ากัน เห็นไหมคะ น้ำจะแบบสีน่าทานมากค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกที่เราปั่นไว้ เผ็ดมากใส่อยากกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดค่ะ หอมแดงค่ะ เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราอยากจะทานอะไรเราใส่ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนุ้ยทานสองคน นุ้ยจะใส่แค่นี้ น้ำยำที่เราทำเราแยกออกแล้วเราทำแค่พอทานนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วเราก็คนให้น้ำยำเข้ากับวัตถุดิบของเราเลยค่ะ แล้วเราก็โรยหน้าด้วยผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆโรยหน้า เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ลองไปทำดูกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ